ตลาดฮอยอันประเทศเวียดนาม ด้านในจะมีร้านค้าเล็กๆ เหมือนตลาดสดบ้านเรา มีร้านข้าว มีร้านขายของเครื่องใช้ ขายของที่ระลึก ด้านในสุดจะขายของสดพวกเนื้อสัตว์และผักต่างๆ บริเวณรอบๆ ก็มีค่ะ ของซื้อของขายจะมีอยู่ทั่วบริเวณนี้ เดินออกมาหน่อยก็จะเจอเรือจอดเยอะแยะ เป็นเรือนำเที่ยว มีป้ายบอกค่าโดยสารชัดเจน และตรงนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินในตอนเย็นด้วยค่ะ ก็พากันเดินเลาะไปเรื่อยเข้าซอยนั้นออกซอยนี้ ชมบรรยากาศไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย แวะร้านไอติมหาของเย็นดับร้อน เป็นร้านไอติมอิตาลี นี่สั่งรสมะนาวรสเปรี้ยวตาปิด มะนาวมะนาวจริงๆ เหมือนจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าเดินขาลากเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะปั่นจักรยานแต่ก็เออเดินถ่ายรูปเพลินๆดีกว่า ไม่รู้จะเพลินกี่โมงเหงื่อแตกเต็มหลัง ตรงนี้คือสะพานญี่ปุ่น signature อีกที่หนึ่งของเมืองฮอยอัน แต่ก็ปิดปรับปรุงนานเหลือเกินค่ะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ พากันเดินไปเรื่อยๆ ก็มาเจอร้านชาไข่มุกไต้หวัน ชีวิตนี้จะหยุดกินชาไข่มุกสักวันไม่ได้หรือไงคำตอบก็คือไม่ได้ อยู่ที่ไหนเราก็จะกิน เม็ดไข่มุกคือนุ่มมากค่ะ ต้มโชว์อยู่หน้าร้าน ก็สั่งเหมือนเดิมค่ะ เมนู signature ที่ติดอยู่หน้าร้าน รับแก้วชาไข่มุกก็เดินเข้ามาด้านใน คนจะน้อยๆเงียบๆ ข้างในเย็นดีเพราะมีพัดลม มุมถ่ายรูปมีอยู่ทุกจุด นั่งหายเหนื่อยสักพักก็เดินเที่ยวต่อจ้า